อย่างเราปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งนะแต่เราอยากจะได้ผลมันทำยังไงเราถึงจะสบาย,เ,ย <Price. S 1> เราจะปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งมันเป็นภาระเดะกก็เป็นทุระหน้าที่ของเราจะไปหาต้นไม้มาก็เป็นทุระของเราจะมาขุดหลุมก็เป็นทุระของเราจะปลูกต้นไม้ขึ้นมาเอาดินกบเข้าไปก็เป็นทุระของเราให้น้ําก็เป็นทุระของเรา ให้ปุ๋ยก็เป็นธุระของเรานะรักษาแมาลงต่างๆก็เป็นเรื่องของเราหยุดแล้วพอเรื่องต้นไม้มันจะโตเรือว,วตัวชาติมันใช่เรื่องของเรานะปล่อยวางให้ไปตัวนั้นนะ่ะแล้วพยายามทําเหตุบันทีเราทักษา,าเราปลูกต้นไม้เนี่ยเราอย,าอย่าไปน,นึกว่าเองมาเลยมันจะเป็นผลมาได้มันจะโตมาได้มันจะ,นจะอย่าไปคิดที่มันไม่ใช่เรื่องเราเมันจะเรื่องของต้นไม้ เมื่อปลูกต้นไม้แล้วน่ะไอ้ต้นไม้มันจะโตเรียวโตชาเหตุอยู่ที่เราแล้วเราพยายามทําเหตุอันนี้ให้มันเหมาะสมเป็นดีให้น้ํามันไปให้ปุ๋ยมันไปรักษาแมลงไม้มันไปให้มันดีเรียบร้อยไอ้เรื่องต้นไม้จะโตเรียวโตชาเนี่ยให้มันเป็นเรื่องของต้นไม้มันไม่ใช่เรื่องของเราแต่มันเกี่ยวข้องกันภายในของมันนะถ้าเราถ้าเรารักษาดีเนี่ยไอ้ต้นไม้ก็เป็นแปตามสภาพมันนั้น ถ้าเราคิดอย่างนี้ก็มันก็สบายแต่เราคิดว่าทางเราปลูกมันทางเราให้ปุ๋ยมันลดน้ำมันเนทางเราจะไปรีบบีบขั้นต้นไม้ให้มันโตวันจ้องวันมันก็ทุกข์เลยนี่ธุระนาทีของเรามีเท่านี้เรื่องจะโตเรียวตัวชามันเรื่องของต้นไม้อย่าไปคิดในมันมากถ้าเหตุมันดีแล้วผลมันก็ต้องดีเพราะทำทั้งหลายเกิดจากเหตุมัน อย่างนี้อย่างหน้าที่การงานของเราเราก็ทําไปเหมือนกันไอ้ผลมานทีจะต้องรับมันก็เกิดจากเหตวันนี้เองเราทําอย่างนี้ให้มันมากเรียกว่าทําด้วยการปล่อยวางถ้าเราทำไปเช่นนี้ก็เราก็ทําธุระหน้าที่ของเรานะมันก็สบายถ้าเราเอาไปธุระหน้าที่ของของ,ของต้นไม้มาทํามันก็ยุ่งนะไอ้ส่วนนั้นต้นไม้ก็ให้ตนไม้ก็ทำหน้าที่องเขาไปอย่างนี้อ ชวนตัวเรารทำหน้าที่ของเราถ้าหน้าที่ของเราดีขึ้นต้นไม้ก็ดีขึ้นมันก็ทำหน้าที่ของมันเต็มที่เหมือนกันนะเพราะาอันนั้นเป็นผลเหตุมันเกิดจากการกระทําเราทางนี้เนี่ยถ้าคิดเท่านี้ทุกๆุกคนมาพยายามคิดอย่างก็เบาใจเลยจะทําการงานตามหน้าที่ของเราอืเดี๋ยวเราโดดผ้าไปเอาหน้าที่ของต้นไม้มาทํามันก็ยุ่งดี เดี๋ยวไปดูวันนี้ก่อไปโพรุ่งนี้ก่อนไปดู้นีดีกว่าเฮ้ไปทาอย่างอื่นดีกว่ามันมันก็เป็นอย่างนั้นที่จะทํางานที่ถูกต้องก็จงเป็นอย่างนั้นหรือว่าเป็นสัมมาทิฏฐิมันใช่เป็นที่